สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะผม แอดมิน แอดมิน สวัสดีครับแอดมิน โอ้โหมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก็ เอฟ ซี คอยเขาแล้ว เอฟ ซี มาถามมาเจ้าเขาเลยว่าเจ้าไปไทยเอฟซี
ใครไม่ใช่
เขาเลยว่าเจ้าเป็นพ่อ
เขามาเบิ่งคลิปติเขาถ่ายคลิปได้หลายคลิปแล้ว
ไปที่บนซ้ายคอยจะนวดนวดปากเสีย
เอาบรรยากาศครับบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งมีหมอลำก่อนแต่ว่า
ไปสวนน้ำ
ถ้าสิไปเบิ่งอ่ะ
เจ้าไปสวนน้ำ
ฮะ
สวนน้ำใกล้
เป็นยังอีกบ่นี่
ไทยพี่หันนะ โต๊ะข้าวอีกแล้ว
เช็ค สองสามสี่สามสี่ป้าเช็ค เกียร์นะครับเกียร์เกียร์
บรรยากาศครับ
โอ่งนะครับโอ่งโอ่งสื่อโอ่งแถมฝา ส่งฝาไปทิ้งโชคเที่ยวรอบโลก
มีหมอลำนะครับมื้อแรกครับ จังหน่อยหนึงครับหมอลำครับ คนก็ยังหลายคือเก่าครับพี่น้องครับ
สี่สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าเช็ค สี่สองสามสี่ห้า สี่สี่
คนหลายครับพี่น้องครับ
สี่สี่สี่
บรรยากาศโดยรวมครับ
สี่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  สี่สี่สี่สองสามสี่ สองสามสี่ห้า อากาศนี้ทีมงาน กำลังจะพร้อมแล้ว นะฮะ
ว่าจังไหนเนาะปู
โอ้ยไปขึ้นมาน้องอุ๋งอิงแม่อยู่จังไดเป็นไดไปนี่มาแต่ตีสี่ไปมีเงินแนวแนวมอบ
ฮะ
สี่
ให้น้องอุ๋งอิงได้ด้วยเนี่ย
สองสาม
อ๋อแรงๆพุ่นล่ะเพิ่นสิมาเพิ่นถ่าย
น้องอิง
สองสาม
เอ็ม วีอยู่
เตี้ยอยู่ไส
สี่สี่
อยู่
six one two one two
บ่ฮู้ คือกันอยู่ในอาสามานี่ล่ะ
เดี๋ยวมาเอาของดีก่อนเจ้า
โอ้สาธุสันวะ
เฮ้ยเจ้านี่เว้ย
คนมีบุญตื่น
เออนั่นแล้วนั่นเห็นบ่เนี่ยเอิ้นเอาเด้เนี่ยเอิ้นเอาเด้เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบสอง
สี่
ไปบ้านบ้านไปวัดบ้านบ้านข่อยเนี่ย
สี่สองสามสี่ห้า
อยู่ไสครับ
ข่อยอยู่ขอนแก่นเด้
สองสามสี่ห้าสี่
ยี่สิบสองเฮาเล่นอยู่ไสน้อ
โอ้ยเจ้าไปรวดเนี่ยไปไปตามนี่ไปตามวัดนี่
ครับครับครับ อ๋อครับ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 
เบอร์เจ้าเบอร์หยัง
บ้านฝางอ๋อยี่สิบสอง
บ้านฟางอยู่อันอยู่อำเภอ
ใช่ใช่ใช่แม่นยี่สิบสอง
เจ้าหูจักบ่ว่าข่อยติดตามน้องอุ๋งอิงมาแต่ใดเท่าใดแล้วบัดนี้ เจ้านี่เป็นพ่อเขาดูแลเขาตลอด
ครับครับ ครับผม
กับแม่ติ๋มแต่ว่ามีปัญหากันก็เลยแม่ติ๋มมาอยู่ใกล้ข่อยห่วงเบิด
เออกระซ้างเพิ่น
โอ้ยข่อยบอก
นี่บอกของดีให้ผมน่ะ
เอาละ
โอ้สาธุเดี๋ยวยี่สิบสองสิลองไป
บอก
ครับ
ไอ้น้องอุ๋งอิงมา
ครับผม
หาข่อย ข่อยมีแนวให้หลายอย่างแล้วบัดนี้
ครับครับครับ
เบิ่งได้ เนี่ย ไอ้น้องอุ๋งอิง
อ๋อ ครับผม
อีหยัง เอา ไปว่าเสี่ยวไม่สาวน้อยฮู้บ่
ใช่แล้วของผมนี่บ่ของผมน่ะ ของดีฮะ
เดี๋ยวจะให้อีก
เอา
ข่อยข่อยนี่เป็น
ครับผม
นั่นแล้ว
บ้านเรา บ้านค้อ บ้านเรา บ้านฝางอ๋อ
เจ้าไปถามไผเขาฮู้หมด
ครับผม
วัดนี้
ครับผม
เดี๋ยวข่อยขอเบอร์เจ้าเนี่ยอ๋อเจ้าเซฟเบอร์ข่อย
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยเนาะ
เป็น เอฟ ซี น้องอิงแต่เขามาที่แรก
ครับผม
มาที่แรกฮู้บ่น้องอิงมาใส่ ห้าร้อยกว่ากิโลเจ้ามาแต่เมืองเลย
ครับ
มาศรีสะเกษ
แม่นครับ
แล้วน้องอิงไปอยู่ไสฮู้บ่เข้าไปหลังห้านกับแม่ใส่เสื้อสีขาวใส่ส่งสีดำแม่ใส่เสื้อสีเขียว เออไปพ่อนุ่มโจนุ่มโจก็ว่าเออจังไดนะมาจังไดจังซั่นสิ แล้วข่อยฮู้จักเบิดคลิปนั่นคลิปนี้ไปหันไปนี่ข่อยเบิ่งเบิ
ครับ <laughs>
ดตลอด ตั้งแต่ไม่ใช่แหลมอยู่น้ำ
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ไม่แหลมอยู่แล้วกันมาเขา
มื้อแลงจั่งเข้ามาหาเพิ่น
เออตั้งแต่เจอสมัย แล้วบัดนี้นุ่มโจ ข่อยข่อยกับว่าไก่เด้ครับนุ่มโจ
ครับ
จากบ้านแพงไปนั่น
ครับ
บ้านท่าพระข่อยโยมเพื่อบ้านฝางแต่ว่ามันหย่อนมาทั้งอำเภอเมือง
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงนี่ครับ
นั่น
หมอลำก็สิเล่นแล้วครับพี่น้อง
พอพญานี่จังซี่ เสียงพอพญานี่เห่า
คนเราก็ได้เอาไปดิ
ว่าเป็นหยังตั้งหัวมัน
ผมมากัน
พระเขาเสีย
ถ้า ถ้าเอาของดีเด้อเดี๋ยวนี้
เรียนเรียนเรียนน้ำผู้สาวผาเสีย
เอาเดี๋ยวไป แล้วอยากเอาของดีเดี๋ยว
อ๋อเขามาของดีกับอันผ่าสังฆาเขาเจ้าก็เอามีดเสี้ยนนี่ปันกันน่ะ
พระ บ่ บ่เอาจากมือปู่นี่แหล้ว
เรียนน้ำผู้สาวผาได้เสีย เขาเอาอันมีดเสี้ยนนี่ปันกันแล้ว เออ ได้ผู้ละเท่าไหร่บุ
วัดข่อยวัดข่อยตะกี้นี่บ่เว้าบ่อยากเว้าดอกให้เจ้าไปเบิ่งเอา
ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เดี๋ยวไปตามนี่แหละ
เออไปตามนี้เลย
ครับ บ้านค้อตำบลท่าเรา
วัดป่าสามัคคีเนี่ย
ครับ
วัดไปเจ้าไปบ้านฝางเจ้าต้องไปก่อนอยู่แล้วเจ้าเข้าไปวัดนี่ก่อนเลย
แม่น ๆ ครับ เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวมีไล่ปุ๊บก็สิให้เบิ่ง
เข้าไปก่อน
บ่คุยหรอก ขี้ข้านคุยหรอก เดี๋ยวบ่ ผู้นี้เนี่ยอยากขึ้นน้ำยังขึ้นบ่ได้
บรรยากาศนะครับผม
เบิ่งนะ เบิ่งเบิ่งไปสิให้
พูดมาเอามันหมดบอก
ถือไว้ถือไว้ บ่มันหลายอย่าง
ได้บ่น้อ มื้อนี้ได้บ่น้อ
ได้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  ได้ต้องได้การใช้ต้องได้นุ่มการใช้วิไลศิลป์ บ่มีก็ต้องได้บ่มีก็ต้องมี แต่ว่าข่อยแจกคนหลายสิว่างั้นมันคือเบิดแล้วเนาะ
โอ้
ยืมผมก่อนบ่กันปู
เออเออยืมน้ำเจ้าก่อนเออให้เราก่อน
อ้าวมีการยืมกันอีกบัด
ยืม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 ก่อน
โอ๊ย
เอาไปจะได้กันเนาะ
อ๋อมัน
เหมือนกันที่เอาให้ยืมสิ
เออยืมก่อน
เออเอามือไหนเนาะบาดนี้เนาะมาเขาเจ้าทงใส่กันเด้อบาดนี้เนาะ
ไปไป นั่นแหละเจ้าเห็นบ่บอกแล้วว่าสาวหน่อยมาเสียวยังให้เขาข่อยบอกไปไป
เออนั่นประมาณแล้ว
ข่อยบอกไป
เออเอาเอาผม
ข่อยบอกแล้ว
เอาผมเรียนผู้ชนะ
มามามา เอามา เอามา
ครับครับ
สิไปถ่ายคลิปนี่
เอา
นั่นเห็นบ่บัด
เอามันเพิ่นได้เดี๋ยวเตียนหูป
บ่ได้บ่แม่นเอาเหรียญแหม
เหรียญบ่ผมบ่ได้น้ำหมูได้ละเหรียญ
อ้าวบ่ได้ละบัดนี้พี่น้อง
นั่นล่ะบัดเหรียญผมบ่ได้ได้ผมได้แต่หูปกันเด้
เดี๋ยวการใช้ไปบ้านไปวัดข่อย
เอาจังเอาเนาะสันเนาะ
เออจังเอา
ครับผมครับผม
วัดป่าสามัคคีสันติธรรมบ้านคอ
ครับผม จังเอาสันปู
อาจารย์จอยชนะเดช
ครับผม
วัดหลวงปู่บุญท่านว่าจังซี่
ครับผมครับผม
แล้วเขาฮู้จักจากทางเขามานั่น
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองผมไป
เออได้ไปได้
ครับครับผม เดี๋ยวผมไปรอถ่ายคลิปกับปู
เออเจริญพรเจริญพรไป
แต่ยันนี่มาให้คือเก่า
ตอนมากคือเป็นสีกลุ่มก็หอดจะไหนจังหวะแดด
ปูละแสนของดีแต่ว่าของดีหมดพี่น้อง
อดีตรักมักผู้สาวคู่ครับกินเหล้าขาวรอจีบสาวคู่ผู้สาวมามักอย่างมักกินเหล้าขาวนะ มันเหม็นเหล้าขาวว่าจัก
มาแตาเช้าเลยบ่ค่ะ
พิเศษสาวคู่สุขุสุคนครับ
อ่ะ
เธออยู่บ้านหลังโตโออา
แฟนคลับตามมาหมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะไปเบิ่งทางคุณครับบัดนี้โอ้อันนี้ก็แจก อันนี้ก็
ตั้งอยู่หัน
ทีมงานเราก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องแต่มันแดดเด้อพี่น้องครับ อู้แดดแดด
หมอลำคืออยู่ในแท้เนาะ
<laughs> พี่น้องแดดคักโอ้แดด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 พูนแดดแดดแดดมันแดด แดดคักแดดแน่โอ้ไปบ่ได้ดอกพี่น้องพู้นโอ้หม้องอาบน้ำหลายหม้องหลายบ่อนพาเลาะเบิ่งครัวพี่น้องอู้ยหม้องอาบน้ำพี่น้อง สุดยอดมากเลย
ป้าหมอลำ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 บุญนะป้านางเอกคือผู้งามแต่ว่าสาวหน่อยไหมป้านางเอกอุ๋งอิงคือผู้งามแท้บุญนะป้า
สวัสดีครับ
แห่งรอเด้อพี่น้อง
มาเยี่ยมครัว มาเยี่ยมครัว
พอการแห่งรอก็เดิน
ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงได้บุญน้ำกันหลายๆสาธุรวยน้ำกันนั่นแหละ
ให้ พ่อการรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
<laughs> คุณขอให้อยู่ดีมีแฮงก็ดีแล้ว อู้คนหลายเนาะคนหลาย
พี่หนาแห่งหลาย
แม่นบ่
เนี่ยรถไปเขาดีไป
อ๋อ
การใช้อย่างเดียวอยู่ที่ทางไหนวงหันพอใหญ่ผู้หนึงว่า เอฟ ซี จะนี่บ่บ่กลับพะนะค่ะ
ผู้ใด
บ่ทันได้เห็นบ่ทันเห็นพอการบ่กลับพะนะ
บ่เห็นพอการบ่
ห้าแดกห้าแดกตา
จริงเลยเพราะว่า
เอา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 
พญานาคบ้านหัวหนองบอกเลยว่าเราล่ำตามหา
บ่ เอิดแล้วมาเอิดแล้วมา
อีหลีก็หันไปถวายต้นดอกเงิน
เอิดแล้วมา
ว่าคันบ่เห็นนั่นพอการบ่เห็นพอการใช่สิบ่
ครับพี่น้องครับป้าดพุ่น ถ่ายคลิปอย่างเดียวข่อย <laughs> แมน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  ได้ยังกินอ่ะแม่
ได้บวชเผือก้
โอ นี่แหละคนสิได้บุญหลายพี่ ทีมงานเฮาสิได้บุญหลาย สวัสดีทุกคนพูน่ะ พูน่ะโอ้อ้าว มันคนละส่วนกัน พูนผู้สิได้บุญเฮาบ่ได้บุญนำกันพู้น โอ้บ่ต้องห่วงหรอก อืมพู้นป๊าดพี่น้องครับ
มีกับข่าวแต่เรียกมาล่ำละเตี้ย
พู้นนางเอกน้อยเราพู้น นางเอกน้อยนางเอกใหญ่เรา มื้อแลงไปเบิ่งหมอลำนำกันแม่นบ่นี่ อิหยังล่ะ บ่คุ้นก็ว่าคุ้นน่ะคันเห็นผู้สาวงามๆนั่น นิสัยมันเป็นแนวนั้น บ่บ่แม่นครับบ่แม่น โอ้คนก็ยังหลายคือเก่า อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจ กินข้าวแล้วบ่แม่
อิ่มแล้ว
กินอืมบ่อึดแต่แนวกินเนาะมื้อนี้เนาะ
เอออิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เออเออเอาเอาเอาอิ่มอิ่มมื้อแลงมาเบิ่งหมอลำบ่นี่
มา
เออมาตั่วเนาะม่วน ไปเล่นหม้องอื่นบัตรละร้อยสี่สิบแปดสิบพู้นเด้ นี่เพิ่นเก็บทำบุญร้อยเดียว
อืม เออเพิ่นก็ว่า บ่เอาแพงเกินไป คนเขายัง
เนาะพอดีพอดีบ่ต้องทอนบ่ต้องเติมแหมพอดี
เอามา
โอ้ตำบักหุ่งตาแซ่บคัก พู้นน่ะ อันนั้นอิหยังน่ะ โอ้พู้นน่ะ อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ